โอมชานติ วันนี้วันที่สองเดือนเมษายนปีสองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานจงตัดขาดจากทุกคนอื่นๆและติดต่อตัวลูกเองอยู่กับผู้เดียว มองดูที่กันและกันด้วยสายตาของการเป็นพี่น้องแล้วลูกจะไม่สังเกตเห็นร่างกาย สายตาของลูกจะไม่ถูกทำให้เสียหายแล้วก็จะมีพลังอยู่ในคำพูดของลูก คำถามของเมอรีในวันนี้ พ่อนั้นเป็นหนี้ลูกหรือว่าลูกนั้นเป็นหนี้พ่อ คำตอบลูกนั้นคือผู้ที่มีสิทธิ์และพ่อนั้น เป็นหนี้ลูก ลูกนั้นทำการบริจาคและพ่อก็จะต้องให้ ตอบแทน สิ่งเหล่านั้นกับลูกๆร้อยเท่า อะไรก็ตามที่ลูกให้ในนามของพระเจ้าลูกได้รับตอบแทนของสิ่งนั้นในชาติหน้าของลูก ลูกให้ข้าวหนึ่งหยิบมือแล้วมาเป็นนายของโลกและดังนั้นลูกก็ควรจะ มีหัวใจที่กว้างใหญ่ อย่าได้เคยมีความคิดว่าฉันให้กับบาบา สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก พระเจ้าได้ชุบเลี้ยงเราท่านนั้นได้มาเป็นครู ของเราและก็สอนเรา ให้จดจำโชคหลายๆล้านเท่า ของลูกและก็คงอยู่อย่างมีความสุข จุดที่สอง ให้ทำสายตาของลูกให้หนักแน่นเราดวงญาณคือพี่น้องกัน อย่าได้มองดูที่ร่างกายหลังจากทำการต่อรองอยู่กับพ่ออย่าได้ปล่อยให้สติปัญญาของลูกเร่ร่อน พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นเป็นดวงญาณที่สูงส่งและได้รับความรัก และความร่วมมืออันไม่เสื่อมสลายด้วยพลังในความสัมพันธ์ของลูกในชีวิตอโลกิกนี้ ในชีวิตอโลกิกนี้ลูกๆได้รับพลังของความสัมพันธ์ในในสองหนทาง หนึ่งนั้นก็คือการมีความสัมพันธ์ทั้งหมดอยู่กับพ่อและอันที่สองก็คือความสัมพันธ์ที่ลูกมีอยู่กับครอบครัวที่สูงส่งของลูก ด้วยความสัมพันธ์เหล่านี้ ลูกนั้น จะได้รับความรักอันไม่เห็นประโยชน์ส่วนตนความรักอันไม่เสื่อมสลายและความร่วมมือตลอดเวลาอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นลูกๆลูกก็ยังจะมีพลัง ของความสัมพันธ์นั้น ลูกได้รับพรเป็นดวงญาณผู้ที่มีพลัง ของชีวิตที่สูงส่ง เป็นอโลกิกเช่นนั้นที่ลูกนั้นไม่ใช่ผู้ที่ทำการขอร้องแต่เป็นผู้ที่คงอยู่อย่างมีความสุขตลอดเวลา คติพจน์ในวันนี้ จงวางแผนในขณะที่อยู่อย่างปราศจากร่าง และเป็นผู้เฝ้าดูที่ละวางแล้วลูกก็จะทำสเตจของลูกให้ราบเรียบได้ในวินาทีอย่างต่อเนื่อง อัจฉะโอมชานติ